สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ ค่ะ มากินบักม่วงเด้อ พริกเกลือเด้อค่ะ นี่พริกเกลือ พริกเกลือแบบบ้านนอกเนาะ มื้อนี้อยากกินบักม่วงค่ะ บักม่วงเบา ปอกเปลือกจักหน่อย น้ำลายไหลเด้อจ้า น้ำลายไหล พริกเกลือแบบบ้านนอกเด้อ ก็จะมีเกลือป่น พริกป่น น้ำตาลทราย ชูรสค่ะ แล้วก็สิเติมรสดีไปจักหน่อยหนึ่งเนาะ ใส่รสดีไปจักหน่อยหนึ่งเนาะ เครื่องปรุงนี่ พริกกับเกลือนี่ มันจะมีรสชาติแปลกๆ แซ่บๆ กว่า คือพริกกับเกลือนี่ สมัยก่อนเป็นเด็กน้อยเนาะ ใส่พริก ใส่ชูรสเนาะ ใส่พริกใส่ชูรสเนาะ น้ำลายไหลนำกันเด้อจ้า แล้วก็ชูรส แล้วก็น้ำตาลก็บ่มีเนาะ สมัยบ้านนอกเนาะ แต่เป็นเด็กน้อยเนาะ น้ำตาลทรายก็บ่ได้ใส่เนาะ ใส่พริกป่น ใส่เกลือ ใส่ชูรสแค่นั้น พากันห่อพริกกับเกลือวิ่งเข้าป่าบักม่วงในตอนเป็นเด็กน้อยเนาะ เปรี้ยวปาก บักม่วงเบาค่ะ เปรี้ยวดีดี มากินบักม่วงเบากันเด้อ เปรี้ยว เปรี้ยวปี๊ด ปอกใส่จานไว้ก่อน จะได้กินง่ายๆ น้ำลายไหลบ่จ้า น้ำลายไหลบ่ ม่วงเบา ปอกเลยนี่ ปอก ปอกมันสิกินง่าย เปลือกมันแข็งเด้อค่ะ บักม่วงเบานี่เปลือกมันแข็ง กินทั้งเปลือกเคี้ยวบ่ไหว กินทั้งเปลือกเคี้ยวบ่ไหวดอก เปลือกมันสิหนา เปลือกมันสิแข็ง มะม่วงเบา กินกับกะปิหวานก็อร่อยนะ มะม่วงเบา กินกะปิหวานก็อร่อยค่ะ แต่ว่าวันนี้อยากกินพริกกับเกลือ พริกกับเกลือแบบบ้านนอกเนาะ สมัยเป็นเด็กน้อยเนาะ กินพริกเกลือแบบนี้แหละ สมัยเป็นบ้านนอกกินพริกเกลือแบบนี้แหละ เดี๋ยวฝานไว้กัน เวลามันกินมันกินง่าย น้ำลายไหลเด้อ น้ำลายไหลนำกันจ้ะ น้ำลายไหลนำกันจ้า มักกินของเปรี้ยว มันเปลือกหนา บักม่วงมันเปลือกหนา เป็นบักม่วงเบาเด้อจ้ะ เป็นบักม่วงเบา น้ำลายไหล น้ำลายไหลนะจ๊ะ ปอกไว้จักหน่อยก่อน จั่งค่อยกินเนาะ น้ำลายไหลจ้ะ น้ำลายไหล มาน้ำลายแตก น้ำลายแตกนำกันเด้อ กินของเปรี้ยวแล้วก็กินของหวาน กินของหวานแล้วก็กินของเปรี้ยวเนาะ แต่ว่ากินของเปรี้ยวก็ดีเด้เนาะ แต่เป็นเด็กน้อยมักกินเด้อบักม่วงนี่ ห่อพริกเกลือได้ก็แล่นเข้าป่าบักม่วง บักม่วงก็บ่แม่นบักม่วงเจ้าของดอก บักม่วงอันคนข้างบ้าน เพิ่นก็บ่หวงดอก หลายหลาย หล่นเต็มกองดินอยู่เวลาหน้าบักม่วงสุกเนาะ ลมพัดแต่ละเทื่อนี่ บักม่วงหล่น ลางเทื่อบักม่วงเขากำลังออกหน่วยส่ำนี่ ห่อพริกกับเกลือเข้าป่าเลย ไปเป็นกลุ่มเลยเด็กน้อย ตอนนั้นนงนาทเป็นเด็กน้อยเนาะ บักม่วงดกดกค่ะพี่น้อง บักม่วงอย่างดกเลย บ่ได้ซื้อกินดอก บักม่วงบ้านนอก บ่ได้ซื้อกินดอก บักม่วงบ้านนอก บักม่วงคนบ้านนอกเขาบ่ค่อยได้ซื้อกินกันดอก เว้าถึงบักม่วงหน้าบักม่วงมันก็ดกเนาะ เคยกินบักม่วงกะล่อนบ่ ลูกคล้ายๆ กันนี่แหละ บักม่วงกะล่อน แต่เวลาสุกมันละมันหวานหวานเนาะ บักม่วงสุกเนาะ บักม่วงกะล่อนแหม มันหน่วยแบบบ่ใหญ่ดอก มันหน่วยกลมๆ แบบนี้แหละ แต่เวลามันสุกมันน่ะมันหวานหอมเด้ บักม่วงกะล่อน แต่เวลามันดิบนี่เปรี้ยวเปรี้ยว เปรี้ยวจี๊ด เวลาดิบนี่นะ เปรี้ยวจี๊ดเลย โอ้ย น้ำลายไหล ฝานไว้ ฝานไว้ แล้วมากินนำกันเด้อ มากินนำกันเด้อเพื่อนๆ มาน้ำลายไหล น้ำลายเปรี้ยว น้ำลายเปรี้ยวนำกันเด้อ มาส้มแข้วนำกันจ้า มักกินบักม่วง กินเท่าใดมันก็แซ่บอยู่ กินบักม่วง ปอกใส่จานไว้ ปอกใส่จานไว้มันกินง่าย คันบ่ปอกมันกินยากเนาะ เปลือกมันหนาเด้อค่ะ บักม่วงอันนี้มันเปลือกหนาเนาะ เปลือกมันหนาๆ เคี้ยวบ่ไหวเด้ คันบ่ปอก เหงือกจ๋าฟันลาก่อน ฟันจ๋าเหงือกลาก่อน เขาสิว่าจั่งซี้ล่ะ มันเหนียว แม่นบ่ แม่นบ่ มันเนาะ เหงือกจ๋าฟันลาก่อน ฟันจ๋าเหงือกลาก่อน เหนียว เหนียวอีหลี บักม่วงอันนี้เปลือกมันหนา บักม่วงอัน เขาเอิ้นบักม่วงหยัง บักม่วงเบา โลละ 60 บาท นี่ครึ่งกิโลนี่ 30 บาท มะม่วงเปรี้ยวนะจ๊ะ กินอร่อยจ้า มากินนำกันเด้อ ปอกได้หลายแล้ว จะกินตัวที่นี่ มา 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 มากินนำกันจ้า น้ำลายไหลนะคะ น้ำลายไหลค่ะ มากินด้วยกันจ้า น้ำลายไหลเด้อ ส้มแข้ว ส้มแข้ว หวาน เปรี้ยว คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ ค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้นงนาทด้วยนะคะ บ๊ายบาย